เฮ้ยนอนไม่หลับนะ
เปิด ยูทูบ ทุกวันนะ
แค่นี้ก็ระอุ่นกัน
วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวกี่จานกี่จานเนี่ยต้อง
รับข้าว
เตรียม
นี่เอาขากล้องเก็บไว้เลย ขากล้องพร้อม
เดี๋ยวไปค้าถ่ายเอง
เสี่ยบอยตั้งชื่อให้ด้วยช่องชื่อช่อง
ช่องอะไรครับจะบอกครับตั้งตั้งชื่อให้แม่ค้านะครับร้านก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งนี่สังเกต เขียนว่าช่องอะไรดีครับ
ช่องอะไรอ่ะ
โยม
ช่องจอม
ช่องจอมบ่
น้ำไม่ไม่
อะไรนะช่องไม่ไม่ไม่
อิวพร้อมรูดหรือยัง
ยังไม่พอ
ยังไม่พร้อมเหรอ
ต้องไป
ครับต้องเจอกับศูนย์สามเจ็ด
โอ้
ผมเจอวันนี้ผมเจอกับศูนย์สามเจ็ด ก็วันนี้ก็กินไปหลายครับ ถ้าไม่ได้ศูนย์สามเจ็ดนี้แย่เลย วันนี้เจอกันอยู่กับออิ๋วลำซิ่งครับอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ก็เล็กน้อยครับวันนี้สร้างสรรค์กับร้านก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งครับ
มุมสะมุมสะ
มุมสระครับบ้าน
ต้องรู้
สำโรง อ้อยอ้อย อ้อยอ้อยหน่อยหน่อยแม่ค้าสวย รับลูกค้าทุกประเภทครับ รูดรูดก็รูดครับรูดครับบัตรสวัสดิการก็พร้อมไอ้สุดยอดอ้วน
ไม่ไม่
ง่วงนอนยัง
สีออกตู้
ฮะ ง่วงนอนยัง
ไม่เอา
เหนื่อยไหม
พูดความจริงนะแม่ค้า
ฮะ เอ๊ะ ทำทำ
ไม่ไม่ไม่
เหนื่อยไหม
อืมพวกเรา
ไม่ง่วง
ง่วงไหม
ไม่ไม่
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมไม่เหนื่อย
ไม่ มาอย่างเดียวอะน้อง
ไม่อะไรไม่ไม่ปฏิเสธบ่
ไม่ปฏิเสธทุกอย่าง
ฮะ
พอแล้ว
แล้วเมื่อไหรคุณจะไปอาบน้ำครับ
ไม่เอา
ถามตัวเองบอ ถามตานี่เหรอ
เออทำตาไหน
ตาไอ้นี่เนี่ย
ตาโอยไหน
นี่ไง
ตาโอยนี่เหรอ
เออ
ตาโอยนี่ก็อาบอยู่ตาโอยนี่น่ะ
อาบตอนเช้าเสียบอยอาบตอนเช้า
โอ้ยปนุ
เออ
เสียบอยอาบตอนเช้าผมพูดความจริง
ไม่ไปอาบไปเนี่ย อาบ อ่ะกลับไปนี่อาบเลย
<laughs> ผมพูดความจริง
สักแห้งบ่
สักแห้ง
ไม่ได้ทุกวันนี้คุยกับเขาไม่ได้ เมื่อก่อนได้อยู่เมื่อก่อนไม่ได้คุยกับใครเนาะ
ตัวนี้ต้องไปถึงอาบน้ำบ่
ใช่
ปกติปกติปกติเมื่อก่อนไม่อาบ
บ่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิข้อ เดี๋ยวเขาสิข้อไปวันนี้เขาสิว่าไม่ได้อาบน้ำ
ชุดเดิมเต็มเสื้อพอ
ชิดอืมเวยบอแล้วบ่เคยเฮ็ด
เปลี่ยนแค่เสื้อ ไม่เคยเฮ็ด
อืม
แต่ใส่แต่ชุด
ไอ้มือไม่ใช่บอย
อืม
เบอร์โซดาโอเวอร์เพิ่มดู
ฮะ
ไม่มีเวลาเล่น
ไม่มีอะไร
เฟซ เฟซก็เล่นดูครับนี่เฟซก็เล่น
นี่อยากจะบอกเลยนี่วันแรก
ไลน์ก็เล่น
วันชุดชุดที่ไปซื้อรถมาเนี่ยอันนี้ติ้งรถหมดเลยวันแรกเลย
ฮะ ถ้าเขาไม่อยู่เงาไหม
เหงา
อืม
เหงา
ฮะ อือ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  อือแบบไหน
เหงากี่วันครับ คุณจะไปกี่วัน
ฮะ
บ่ฮอดสามมื้อ
แล้วคุณจะโทรหาผมไหมครับ
ผมถามกดเป็นไงเลย
มือหนึ่ง
แล้วคุณจะโทรหาผมไหมครับ
โทร
คุณโทรมาก็รับแล้วเนาะ
อะไรนะ พูดดังๆหน่อย โอเคครับสำหรับวันนี้ <laughs> ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ